นี่วันนี้กินอะไรกันดี อืม กินข้าวร้านป้านาไหม
ได้ได้
มาสั่งอะไรเดี๋ยวสั่งให้เลย กินอะไรดีอ่ะ
เอา ผัดไข่ราดข้าวไม่ผัก
ได้ อะไรดีอ่ะ อืม งั้นเอากะเพราหมูสับละกัน โอเค เอาข้าวไข่เจียวหมูสับ ข้าวไข่เจียว กินอะไรดีอ่ะ ราดหน้าไหม ได้นะ
ใจนะ
กินราดหน้าดีกว่า โอเค เดี๋ยวสั่งให้นะ โอเคค่ะ ป้านาสั่งข้าวค่ะ
เออเอาอะไรอะหนูเดี๋ยวรอป้าแป๊บนึง
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
อะไรนะ เอาแค่นี้เหรอหนู
ได้ค่ะ
โอเค เอาผัดไข่ราดข้าวผัดไข่ราดข้าวของน้องแพรวได้แล้วลูกมาเร็ว
ค่ะทั้งหมดเท่าไหร่คะป้า
เอาสักสี่จานเนี่ยร้อยยี่สิบนะหนู
โอเคค่ะ เพื่อนมาเอาข้าวด้วยนะ
ไหนบ้าขอดูหน่อยสแกนหรือยัง อ๋อขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
มาแล้วจ้า ข้าวค่ะ จานละเท่าไหร่อะแพรวจานละสามสิบเขาสแกนค่ะ สแกนเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวโอนให้นะ
โอเค เข้าแล้ว เข้าด้วยไปกินข้าวกัน เก็บจานกันเถอะแล้วไปเที่ยวเรียนกัน โอเคค่ะ
เฮ้ยฝากด้วยดิ
ไป นี่ทุกคนเดี๋ยวจะแบ่งงานให้ทำนะ เดี๋ยวเขาจะหาข้อมูล แล้วก็ให้อมช่วยหาข้อมูลนะพันหารูปภาพแล้วก็ฝนเตรียมสไลด์แคนวาเลย
ได้เดี๋ยวเขาทำแคนวาให้นะ
อ่ะโอมเริ่ม
เฮ้ยกดดิวะ กดดิ
โอมช่วยหางานหน่อยดิ
ได้ได้ได้ ได้ได้
ได้กี่โมงอ่ะ
เดี๋ยวจะจบเดี๋ยวจะจบแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอเค
จะจบแล้วแป๊บเดียว
ได้ ออมได้ข้อมูลยังเนี่ย
ยัง ตั้งนานใกล้จบแล้วอ่ะ
เอารูปเยอะไหมอ่ะ อยากได้ที่มันแบบว่าทั้งแบบ เออตรงนี้ก็ได้
เออเออ เอาตัวนี้แหละ
ได้หรือยังเนี่ย
นี่ตัวนี้แหละ
เพื่อนเพื่อนไปเข้าห้องน้ำกันได้ไหม อืม ได้ไป เดี๋ยวมานะ
โอเค เออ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 
แก แกรู้สึกเหมือนกันป้าว่าเพื่อนแม่งเอาเปรียบว่ะ เห็นด้วย ใช่ไหม แล้วก็ทำแบบนี้หลายรอบแล้วด้วย งานก็ไม่ช่วย ค่าข้าวก็ยังไม่ยอมออกอีก อืม จริง หลายรอบแล้ว เห็นด้วย แล้วควรจะไปคุยกับเพื่อนตรงๆไหมมึง คุยอะไรก็ได้นะ อืม ไป ไป วันนี้กินอะไรกันดีอ่ะ อืม นั่นดิ กินอะไรดีป้านางไหม ไม่อยากกินข้าวอ่ะ อืมก๋วยเตี๋ยวไหม ก็น่าสนใจดีนะ อืม ได้ได้
เฮ้ย ไปกินข้าวกันไม่ชวนเลยนะ กินด้วยดิ
ก็ไม่รู้นี่ว่าเธอจะมาด้วย
มาดิ
ไม่รู้อ่ะ
ทำไม
อืมก็ อยากจะบอกว่าที่เธอทำนิสัยแบบเนี้ยเพื่อนๆไม่มีใครโอเคเลยนะ แต่ว่าเธอเอาเปรียบคนอื่นแล้วก็ไม่รับผิดชอบงานตัวเองแบบเนี้ยมันเอาเปรียบเพื่อนๆเกินไปไม่มีใครโอเคเลย ใช่ เพื่อนทุกคนไม่มีใครโอเคเลย
จริงเหรอ เราไม่รู้ตัวเลย เราขอโทษนะต่อไปเราไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกทุกคนไม่ให้ใครอยู่แล้วมากินข้าวกันดีกว่า อืม ไปไปสั่งข้าวกันดีกว่า
การเอาเปรียบผู้อื่นเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ ไม่มีใครควรโดนเอาเปรียบ หากเราทำผิดแล้วคิดแก้ไขก็จะเกิดผลที่ดี แต่หากเราไม่คิดแก้ไข จะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครอยากทำดีด้วย